เจาะกันไปแบบเน้นๆนะคะสำหรับ สี่ ประตูที่อยากแต่ง Rogue นะดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือและฟรีชุดแต่งแบบนี้ก็ทำให้ได้เช่นกัน วันนี้จะพาชม Revo สี่ ประตูแต่ง Rogue สไตล์ออสเตรเลียแต่งยังไง แต่งแบบไหน เดี๋ยวเล็กพาชมด้านนี้เลยค่ะ เจาะกันไปแบบเน้นๆนะคะสำหรับ สี่ ประตูที่อยากแต่ง Rogue นะคะ ก็คือจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ Tacoma นะคะ แล้วก็จะมีไฟติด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 อยู่ตรงนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็โลโก้คำว่าโตโยต้าสีเทาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการใส่เรื่องของตัวแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะทำให้รถดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับด้านข้างนะคะคันนี้นะคะได้ใส่เป็น แม็กนะคะ สิบแปด นิ้วนะคะอันนี้เป็นลายเอกสิทธิ์ของทาง โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด ของเราเลย พูดง่ายๆว่าจะเป็นโฉมแม็กของที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นแม็กแบบนี้เลยเป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ รับด้วยยางลาด้านะคะ อันนี้เป็นขนาด สิบแปด นิ้วก็คือยาง สองเจ็ดห้าทับหกห้า นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ แล้วสำหรับคันนี้นะคะได้มีการใส่เรื่องของตัวชุดยกนะคะ ปีกนกปรับองศานะคะของโยงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ ได้มีการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ก็คือให้รับกันกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ เพราะบอกเลยว่า Rogue เนี่ยซุ้มล้อมันจะไม่ใหญ่เท่าตัว จี อาร์ Sport นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ เรื่องของตัวอักษรดำมือเปิดนะคะ ตรงนี้ก็แต่งให้พร้อมกับสติกเกอร์คาดข้างตัวรถคำว่า Rogue นั่นเอง ด้านท้ายนะคะ ได้มีการใส่เรื่องของตัว roll bar ทรงปืนนะคะทำให้รถของเราเนี่ยดูแกร่งนะคะ แล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์มุมไฟท้ายนะคะคำว่า Rogue นะคะด้วย แล้วก็เสริมความหล่อไปอีกหน่อยนึงค่ะ ด้านหลังนะคะ เรามีการเปลี่ยนกันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนั่นเองนะคะ รวมไปถึงตัวอักษรต่างๆ ด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Revo อันนี้เราก็ทำเป็นสีดำเงาด้วยเช่นกันค่ะมาฟังในส่วนตัวโปรโมชั่นกันบ้างนะคะสำหรับรถ สี่ ประตูตอนนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษยาวๆถึงช่วงมอเตอร์โชว์ปลายปีเลยก็คือ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าลูกค้าอยากให้ทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จัดให้ได้เช่นกันค่ะ หรืออยากรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษและฟรีชุดแต่งแบบนี้ก็ทำให้ได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่เล็กพาดูสุดหล่อคันนี้นะคะ Revo นะคะ แต่งเป็นแบบ Rogue ในสไตล์ออสเตรเลีย ถูกใจคุณลูกค้าท่านไหนกันบ้างก็สามารถทักเข้ามาคุยกับเล็กได้นะคะ หรือว่าโทรหาเล็กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ